พี่น้องสุดหล่อเมืองไทยได้ไปแจกเงินอยู่ที่ สปป.ลาวเนาะ นั่นก็คือคุณดิวหรือว่าพี่ดิวเนาะ ได้ไปแจกเงิน แจกเงินให้นักเรียนอยู่ที่โรงเรียนสารคามเนาะ สปป.ลาวนั่นเองทุกคน ทั้งใจดีทั้งหล่อ และก็ สบายดี สวัสดีจ้า พี่ FC ที่น่าฮักทุกๆ ท่าน ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເກດແກ້ວสาวลาว ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວເກດແກ້ວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວก็มีเรื่องราวแล้วก็คลิปดีๆ ข่าวๆ ดีๆ อยากมาฝากมาต้อนพี่ FC ทุกๆ คนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ເຊິ່ງມື້ນີ້สาวเกดแก้วเห็นคลิปคลิปหนึ่งทุกคน คุณดิวเนาะ คุณดิวหรือว่าพี่ดิวที่ว่ากำลังดังและก็หล่อและก็ใจดีเนาะทุกคน ເຊິ່ງເພິ່ນໄດ້ເອົາเงินมาแจกเนาะ แจกที่โรงเรียน สปป.ลาวเนาะ โรงเรียนสารคามนั่นเองทุกคนเนาะ ยอมรับเลยคนไทยเป็นคนใจดีมีน้ำใจนั่นเองทุกคน ທຸກຄົນ ດຽວມື້ນີ້สาวเกดแก้วมีคลิปให้พี่ FC ได้ຮັບໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະ. ຖ້າຄົນໃດໄດ້ເບິ່ງແລ້ວກໍເປັນຈັ່ງໃດເນາະທຸกคน ສຳລັບຄົນໃดที่ว่าບໍ່ໄດ້ເບິ່ງກໍ ເຮົາກໍຈະໄປຕິດตามຮັບຊົມคลิปตัวนี้ไปพร้อมๆ กันแล้วเนาะ ກ່ອນໄປຮັບຊົມต้องขออนุญาตคลิปเพิ่นเนาะ ของคุณดิวเนาะ ที่ว่าเอาคลิปของเพิ่นไปเผยแพร่แล้วก็ไปรีแอคชั่นนั่นเองทุกคนเนาะ ถ้าหากว่าสาวเกดแก้วว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ณ ที่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปຮັບຊົมคลิปของพี่กันที่ว่าแจกไปเงิน เงินแจกนักเรียนลาวจะเป็นจังใด นักเรียนลาวสิดีใจส่ำใดทุกคน เดี๋ยวเราไปຮັບຊົมพร้อมกันเลย
นี่นะคะ แม่กล้องแบบอาจจะสลัวนิดนึง เพราะว่าเราเดินขึ้นเดินลงรถนะคะ
ตอนนี้แม่เข้าไปข้างใน ตอนนี้นะครับ พี่ดิวอยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียนสารคาม
รู้จักอ้ายอยู่บ่
สปป.ลาว
รู้จักอ้ายบ่ โอ้ ฮะ
อ้ายชื่อหยัง
อ้ายชื่อดิว
เออ อัน
อ้ายดิว
คนเฮ็ดหยังเกาะ
อยู่ในติ๊กต็อกบ่
เฮ็ดหยังเกาะ
ดีดี
เออ
คนนั้นเฮ็ดหยังเกาะ
คนที่เพิ่นขายครีมไข่มุกแม่นบ่
จักอีหล่าจักปีแล้ว
10
10 ปี
อุ้ยหล่า
มาแต่ไส
น่ารักแท้
มาแต่ไส มีตังค์บ่ มีเงินกินหนมบ่ กินหนมก่อน อ่ะ อ้ายให้กินหนม เอาจักบาท
เอา 100 ก็ได้
<laughs> 300 ก็ได้ อ่ะ กล้าขอ อ้ายกล้าให้ เฮ็ดจัง
อีหล่าตั้งใจเรียนเด้
เออ ตั้งใจเรียน อย่าดื้อ โอเคบ่
อ๋อ ไอ้ดิว
อ่ะ ชื่อหยัง
ไอ้ดิว
เออ ไอ้ดิว
ชานนท์ ชานนท์อายุจักปี 10 ปีแล้ว
โมเมนต์สั้นดี
ฮะ ชั้นไหน ซานนท์ ซันดี
เด็กๆ น่ารัก ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่ดิวอยู่ที่ลาวนะคะ
ครับ โอเค
ไปเลี้ยงขนมเด็กๆ
เลี้ยงจริงเหรอพี่
ครับ เลี้ยงขนม เด็กๆครับทุกคน
โอ้น่ารัก
เด็กๆน่ารักอายุจักปีครับ
แบบ
11 ชื่อว่าหยัง
แบบว่าดีใจเนาะ
น้องเค
น้องเค
ที่เขามาแจกเงินเนาะ
เค
เค
อ่ะกินหนมกินหนมมา มา
ขอบใจ
เก็บดีๆ หลักๆซื้ออย่าง ครีม
ทีม
ทีมครับตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจเรียนนะครับ ชื่อว่าใหญ่ครับ น้องโฮมน้องโฮม
คนนี้ดื้อสุด <laughs> ชื่อเคอ้าวทำไมหนูรู้อ่ะลูก
คนที่ขายครีมใช่ไหม
อันนี้คือ
เห็นหน้าอยู่
กา
เพชรใน TikTok
อันนี้เด็กๆประถมมาเด็กๆมาเรียงต่อแถวกันมาลูกมากินหนมกินหนม กินหนมอ่ะกินหนมครับ
พี่รวยมากใช่ไหม
รวยมากใช่ไหม
เลิศ เลิศ
พี่โคตรหล่อเลย
ใช่ไหมลูก
มาต่อแถว
พี่สวยไหม
ต่อแถวเร็ว
สวย
เลิศ
ต่อแถวเร็ว
ทุกคน ดูดิจอมแก่น เลิศมากเออเลิศดอพี่สวยไหมเลิศ
ตั้งใจเรียน
อุ้ยน่ารักเด็กๆลูก แนะนำตัวนะอีหลานน้อยๆนี่
ชื่อว่าอย่างครับ น้องดินะครับอายุปี
ไปให้พ่อไปเอาไปให้พ่อ
6 ปี
ไปเอาไปให้พ่อไว้
สองใบหลายบ่เอาจะเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปเรียน
โอ้ยได้เงินจากพี่เดียวเอาไปเฮ็ดหยังอีหล่าเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปหอน
ฮะ
เอาไปหอน
แปลว่า
เอาไปเก็บไว้
อ๋อ
เอาไป
เออเอาไปหอน แปลว่าไปเก็บไว้
เอาไปหยัง
ตอบถูกใจใช่ค่ะพี่
ซื้อขนมบ่ ซื้อว่าหยัง อายุจักปีแล้ว11 ปี ตั้งใจเรียนเด้อตั้งใจเรียน <laughs> มาเยี่ยมเด็กๆทุกคน ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้
ดีใจนะ
ใครยังไม่ได้
ต่อแถวกันนะลูกเด็กๆ ต่อแถวครับ
อันนี้โรงเรียนอย่างโรงเรียนอย่าง ฮู้จักไอดิวบ่ ฮู้จักไอดิวอยู่ใส่อยู่ใน TikTok บ่ โอเคอ่ะต่อแถวมาผู้ใดจะได้ยกมือยกมือไว้ ยกมือไว้
โอเค ยกมือค้างไว้ค่ะ เด็กๆ ยกมือค้างไว้น่ารักมาก
โอเคอ่ะ เอาไปอย่างจะเอาเงินนี่ไปอย่าง เอาไปซื้อขนมโอเคบักล่าจะเอาเงินไปอย่าง
คุณดิวเดินหน้าอีกหน่อยค่ะ
ซื้อขนมโอเค เอาไปอย่าง ซื้อขนม
เด็กๆ เอาไปซื้อขนมหมดเลย
ตั้งใจเรียนเด้ออายุจักปีแล้ว10 ปีซื้อว่าอย่างครับ ซื้อใหญ่โตขึ้นอยากเป็นอย่าง ใหญ่ขึ้นอยากเป็นอย่าง อยากเป็นทหาร ธรรมชาตินะธรรมชาติ นี่ ครับใหญ่ขึ้นอยากเป็นอย่าง
สวัสดีค่ะสำบายดี
ใหญ่ขึ้นอยากเป็นอย่าง ตำรวจโอ้ ให้ค่าขนมเด็กๆนะครับใหญ่ขึ้นบักหลาอยากเป็นอย่าง
คนรวย
คนรวย
เลิศ
อันนี้ได้หลายกว่าหมู่
อ่ะเลิศเลิศ
500
คนรวยแล้วหนึ่ง
คนรวย ใหญ่ขึ้นอยากเป็นอย่างคนนี้
คนรวย อ่ะหนึ่งใบ
เราขึ้นอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นตำรวจ
อุ้ยน่ารัก
อายุจักปีครับ
เลิศ
11ใหญ่ขึ้นอีหล่าอยากเป็นอย่าง
อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้อง
อาจักทอนนะล่ะ
อีหล่าร้องเพลงได้บ่
ได้
กำลังใจโอ้เด็กๆ ครบแล้วเนาะเมื่อกี้อาจารย์เหรอ
นี่ค่ะ
เมื่อกี้คุณครู อันนี้โรงเรียนอะไรครับ พูดพร้อมกัน โรงเรียนนี่ยังครับ
พรมสนะคาม
เสียงดังๆหนึ่งสองสาม เย้
เลิศ
ตบมือหนึ่งสองสามเย้
สวัสดี 2,000 ท่านนะคะ
เฮ้ย2,000 คนเลยเหรอ
2,000 ค่ะ
คุณครูสบายดีครับ คุณครูรู้จักผมเหรอครับ อ๋อ คุณครูสอนเด็กน้อยสั้นใดป.3เด็กๆได้ยังได้ยัง โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปกับอาจารย์ก่อน นี่อาจารย์มาถ่าย
หนูมานี่ลูกมา
เด็กๆมา ถ่ายคู่กัน มาเลย มีเด็กกี่คนครับ
200 ป่าย
ขอบคุณครับ ไหนใครยังไม่ได้ยกมือขึ้น
โอเค
มาพี่ดิวมีคำถาม
อ๋อ ตัวเล็กมาลูกมา ตัวเล็ก
มา ไอดิวมีคำถามมา ถ้าได้เงินจากไอเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปให้แม่
เอาไปให้แม่ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เอา อันนี้ให้หนูนะ อันนี้ให้แม่นะ อันนี้ของแม่นะ เอาไปให้แม่ อันนี้ของหนู
น่ารัก
อายุจักปีคะ
อายุ8
8 ปีไงคืออยากเป็นอย่างนี้ล่ะ เป็นหมอเย่ขอบคุณครับยายขึ้นนี้ล่ะอยากเป็นอย่าง
ให้ได้500
เป็นหมออีหล่ะซื้อมาอย่าง มะลิ น้องมะลิ ค่ะ
ให้ได้500
ขอบคุณค่ะ มาคนนี้ ยายขึ้นบักหลาอยากเป็นอย่าง เอ้ามือนี่บักหลาคือใจสุดนี่ อาจจะแบบ
พักเที่ยงแล้ว
อ๋อพักเที่ยงซื้อว่าอย่างครับ โอเว่น เออ ขอบคุณครับ ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้เด็ก
ให้ไหมยกมือขึ้นผู้ใดมาได้นะ
ๆ ใครยังไม่ได้กับพี่เดียว
เออผู้ที่ยกมือผู้ที่อายเนี่ยบ่ได้
เอาไป
แต่ได้300
โอ้ ใจมากพี่
ข่อยก็บ่ได้ข่อยก็บ่ได้
ชื่ออะไรครับเนี่ย
จีโน่
จีโน่ยายคืออยากเป็นอย่าง
เป็นยังลูก
อยากเป็นอะไร เป็นดาราไหม เป็นคนรวยไหม เป็นใครอยากเป็นอะไร
ขำเพื่อน มีคนขำเพื่อน
ถ้าพี่ดิวเอาตังค์ให้อยากเอาไปทำอะไรวันนี้ เพื่อนหัวเราะ
ไม่หนูอย่าแซวเพื่อนลูกเดี๋ยวเพื่อนไม่กล้าตอบ
เอาไปทำอะไร
ซื้อขนม
เอาไหว้หล่อๆไหว้หล่อๆไหว้อย่างงี้ไหว้หล่อๆโอเค ตั้งใจเรียนครับ สนุกไหมทุกคน
สนุกค่ะ
เอาตังค์ไปให้แม่เด้อให้พ่อให้แม่นะเดี๋ยวมันหาย ฟังภาษาไทยออกไหม ฟังภาษาไทยออกบ่ออกเนาะ ออก ใครท่านได้ จิกกลับบ้านจากโมงกลับบ้านจากโมง โอ้อันนี้รถปักหลาบอก ผู้ซื้อให้ อ๋อ จักบาทนี่จักบาท 6,000
ครับสิลูก
เอาเติมน้ำมันบ่นี่ บ่ได้เติม ยายขึ้นอยากเป็นอย่าง เป็นช่าง ช่างซ่อมรถอ่ะไอให้ ลาได้ไป ลาน้อยเนี่ยได้ไปเอาตังค์บ่ เอาไปเฮ็ดอย่างเอาตังค์น้อยๆใส่เงินอยู่บ่ สวัสดีครับกินหนมนะ ขอบใจเขาบอก เด็กที่นี่น่ารักมาก ไม่พี่ดิวอยากจะบอกว่าเด็กคืออนาคตของชาติเนาะถ้าสมมติเราปลูกฝัง ให้เขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยถ้าเวลาเขาโตมาอย่างเงี้ยถ้าเขาประสบความสำเร็จเขาอาจจะมาตอบแทนสังคมตอบแทน คนที่แบบ รุ่นหลังต่อไปอะไรเงี้ยเขาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ อันนี้แม่มารับ
แม่มารับ
แม่มารับบ่
อันนี้แม่มารับ
อันนี้คือจบการเรียนการสอนแล้ววันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อพักเที่ยง
ภาพนิ่งหน่อยค่ะคุณดิว
พักเที่ยงอ่ะ
ภาพนิ่ง
ภาพนิ่งเหรอ
ภาพนิ่งค่ะ
เอาเด็กๆมาถ่ายรูปกันพี่ดิวอ่ะเย้ มาถ่ายรูปกันมาดูเอาภาพเคลื่อนไหวเลยโอเค
เอาตัวเล็กๆอันนี้มาข้างหน้า
โอเค วันนี้เหมือนมามอบทุนการศึกษา
3 4สวยๆนะลูก
3 4เฮนะ3 4เฮเด้อ1 2 3 1เฮเอามา1 2 3เย้ ฝากหน่อยครับบอกว่าครีมไข่มุกพี่ดิวนะโอเค3ครั้งนะ ครีมไข่มุกพี่ดิว ครีมไข่มุกพี่ดิวครีมไข่มุกพี่ดิว
เลิศ
ขอบคุณครับตั้งใจเรียนนะครับ
เด็ก
กินข้าวไป กินข้าวกันไป กินอิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วไปเล่นได้
เด็กๆเขามองดูเด็กๆเขามองเอ็นดูอ่ะ เลิศสวัสดีค่ะขอ
ขนมด้วยไปกินขนมกันมา พี่ดิวเลี้ยงขนมแล้ว
ไม่เป็นไร
เลี้ยงขนมเลี้ยงขนมเลี้ยงขนม พี่ไลฟ์สดมาเลยเร็ว ขนม เอ็นดู อันนี้เขาอ่านว่าอะไรครับ เนี่ย อ่านว่าอะไร ห้ามซื้อห้ามขายยาเสพติด มา โอ้
ต่อแถวเลยลูก
ต่อแถวต่อแถวมาต่อแถวพี่ยืนต่อแถวขยับมาตรงนี้ค่ะขยับมาตรงนี้โอเค
ต่อยาวออกไปนี่เลยลูกต่อน้องต่อยาวออกไปเลย
โอเค
ต่อแถวเลิศน่ารักมากมาเลยลูกมาน้อง
แม่หูจักดิวบอ โอเค หนูขยับไปขยับลงไปโอเค
ขยับถอยถอยลูกถอยลงไปถอยลงไป
หรือให้พี่ดิวหยิบให้
ให้พี่ดิวหยิบให้ค่ะ
เนาะ เอาอะไรครับเอาอะไร สามอย่าง
สวัสดี 2,000 ท่านด้วยนะคะ
สามอย่าง
ตอนนี้พี่ดิวอยู่สปป.ลาวนะคะอยู่ที่โรงเรียนประถม น่ารักมากเด็กๆคือแบบ
เดี๋ยวนะครับ
ปากลาว่าอย่างก่อนลูก
เลี้ยงขนมเด็กๆ เอาลงมาก่อน เพราะว่าน่าจะหมดวันนี้จะเหมาร้านแม่นะ
มาลูกมาเร็วมาต่อแถวกินขนมครับ
เหมาขนมไอ้จับให้เลยขอบคุณครับ
ประถมแถวไหนคะอันนี้เขาเรียกอะไรนะลูกโรงเรียนอะไรนะลูกบอกพี่เขาหน่อย
ให้เยอะๆเลย
สารคาม
โอ้โหแถวยาวมาก
แถวสารคามโรงเรียนสารคามค่ะ
ไปไล่ดูไปถามเขาที่สุดเลยใกล้ๆอ่ะ ขอบคุณจ้าเห็นไหมไป
ไปเลยลูกได้แล้วไปเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
อิ่มๆครับเดี๋ยว นี่ด้วยไหม ไปเหมาแม่ไปเลย เหมาคุณแม่
เอาน้ำเปล่า
คุณครับตั้งใจเรียนนะครับวันนี้ เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
สวัสดี1,800ด้วยค่ะ
ตั้งใจเรียน
สุดยอดมากพี่ดิวขอบพระคุณนะคะพี่หมู
อุ้ยมียำๆด้วย คุณครับ เอาไปเลย
น่ารักมาก
เหมือนวันเด็กอะเหมือน
วันเด็กแห่งชาติค่ะ
โอเคคุณครับ
ใช่ค่ะพี่แนน
ใหญ่ๆคุณครับ
ได้ขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยเด็กๆดีใจมากพี่แนน หล่อกายและใจขอบพระคุณนะคะขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะคะ เด็กๆเด็กๆน่ารักทุกคนเลย
เด็กๆที่เราน่ารักคนดูเยอะเหรอบี
คนดูเยอะมากเลยค่ะ1,700นะคะใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค นั่นแหละ
โอเค happy โอเคครับ
น่ารักเด็กๆน่ารัก
เด็กๆน่ารัก
ใช่
ขอบคุณจ้า
ขอให้พี่ดิวรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ว้าวโหเด็ก200กว่าคนไหมวันเนี้ย
200ป่าย
ได้ขนม
<laughs> ใหญ่ได้ยินเพิ่นว่าไหมล่ะใหญ่ก็บอกตามเพิ่นน้องหัวหล่อ
เออ
คนหล่อขอบพระคุณพี่พรนะคะ หล่อรวยใจดีที่สุดสุดยอด
เป็นยังไงครับ
ขอบพระคุณนะคะ ที่ลาวค่ะ ตอนนี้พี่ดิวอยู่สปปลาวครับ
ขอบคุณครับให้เยอะๆเลยต้องหยิบให้เขาเนาะ
ว้าวทุกคนเป็นจังไดได้รับได้ชมแล้วก็สู้ประทับใจเนาะซึ่งเด็กๆเลยว่าน้องๆก็ดีใจเนาะที่ว่าได้รับเงินจากคุณดิวเนาะที่ว่าเอาไปแจกน้องสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือทุกคนเอาเงินมาแจกแล้วยังบ่พอยังได้ไปแจกขนมต่ออีกโอ้ยสุดยอดมากทุกคนสุดยอดเนาะทั้งหล่อทั้งใจดีแล้วก็มีน้ำใจเนาะทุกคนเนาะป้าดพี่น้องแบบว่าเด็กๆก็แบบดีใจเนาะที่ว่าได้เงินซื้อขนมเนาะทุกคนแล้วก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสขอมกขอบใจที่ดิวแทนเด็กๆเนาะที่ว่ามาให้ตังค์เด็กๆกับสปปลาวเนาะคนไทยก็มาช่วยลาวเสมอต้นเสมอปลายตลอดบ่ว่าแต่อีหยังทุกคนเนาะไทยก็ช่วยลาวมาตลอดทุกคนปาปลื้มน้ำใจขอบใจหลายๆเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็คลิปดีๆที่ว่าสาวเกดแก้วเอามาฝากมาตอน PFC มื้อนี้เด้อทุกคนเริ่มแล้วก็ฝาก PFC กดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวเกดแก้วและกดติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปอีกนะทุกคนสำหรับมื้อนี้สาวเกดแก้วจะได้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย